แบกโอ้ลากมา ครับ มาแล้วก็มาลูดรากดูยาว ดิน
ดินเป็นกรดเป็นด่างมันก็จะหายไป มันดีขึ้นนะ ข้าวสังเกตเนี่ยมัน ต้นมันจะใหญ่ขึ้นใบมันจะใหญ่ขึ้นต้นใหญ่ใบหนาความ
แข็งไหมต้น
ต้นแข็งความต้านทานโรคมันจะดีขึ้นครับ เนี่ยดูรากมันสิมันออกไหมมันออกเนี่ย
รากยาว รากยาวนะดูเลยนะ
รากมันเริ่มยาวเนี่ยรากเริ่มออกนี่ราก
อ่า โอ้
พวกนี้ออกเนี่ย
รากเยอะมาก
จะดูดน้ำดูดท่าเข้าไปมันจะได้
เจริญเติบโต
ต้นมันจะสมบูรณ์ขึ้น เวลาเราใส่ปุ๋ยเนี่ยมันจะกินปุ๋ย 100%
อื
นะ
ม
ครับ กินปุ๋ย 100% เราใส่ตัวนี้ลงไปเนี่ยดินเนี่ยบางที่ที่เราทำสวนส้มอย่างหลังร่องส้มเนี่ยดินมันจะแน่น นะดินมันจะแน่นเพราะว่าเรามาล้มสวนเนี่ยเราจะ ปาดดินลงมากบร่องใช่ไหมดินแน่นนี่เราใส่ปุ๋ยบีคอมลงไปเนี่ยมันเข้าไปปรับปรุงดินตัวนั้นในที่ดินมันแน่นเนี่ยให้ดินมันฟูให้ดินมันร่วนขึ้นมานะเวลาใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปเนี่ยพืชมันก็จะได้กินได้เต็มที่ข้าวได้40
รากเดิน
วัน
อ่า
นะเนี่ย ข้าวได้
ถ้า2 เดือนนี้จะพุ่งกว่านี้อีกเยอะ
2 เดือนโอ้ย2 เดือนนี่พุ่งปาดเลย
อืมครับ
มันเขียวดีนะ
แล้วพวกมาดู ก็บอกข้าวปีนี้มันบอกเนี่ยผมใส่บีคอมไป
อ่า
บอกบีคอมปุ๋ยปรับสภาพดินไปที่บริษัทเขามาแนะนำผ่านสหกรณ์
ใช่สหกรณ์เราเป็นเอเย่นต์
ผ่านสหกรณ์การเช่าซื้อดินธัญบุรีเนี่ย
อืม
ผ่านมาผมก็เอามาใช้เนี่ย
เอ้ยเมื่อครั้งที่แล้วไม่ได้ใช้บีคอมนี่ต้นมันเป็นยังไงมั่งแตกต่างกันเยอะไหม
ต้นมันรู้สึกมันจะ ใส่ปุ๋ยปกติไปแล้วมันจะไม่ค่อยขึ้นนะ
อืม
มันจะงามไม่ต้นมันจะไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยอะไร
ต้น อืม
รากมันจะรู้สึกจะเดินสู้นี่ไม่ได้นะเราพูดกันจริงๆอะเราพูดกันไม่ได้ว่า
แตกต่างกัน
มาชมปุ๋ยตัวนี้หรืออะไรหรอกพอใส่แล้วมันจะผิดแปลกกว่ากัน
อืม
ลองถ่ายไปไกลๆเลยก็ได้ถ่ายไปตามแนวไกลๆดูเลยว่าส
ใช้ได้
เสมอนะเสมอเส้นทุกทั้งเส้นเลยนะ
ภาพดินนะ ครับ ออกต้ง
นี่ประธานผสมยังไงตอน
ผสมก็ปุ๋ย21เคมี1
เคมีหนึ่ง
บีคอม 2 ครับประหยัดต้นทุน
สองโอ้โหประหยัดต้นทุนเยอะมากเลยนะ <laughs> เพราะราคามันถูกนะ โอ้น่าพอใจไหมเนี่ย
ครับน่าพอใจน่าพอใจดูข้าวแล้วสวย
นะ สภาพนี้นะ
มาเช้า ไอ้ลูกน้องของไอ้ทีมของลูกชายนะที่เขาทำการเกษตรกันอยู่ในทีมเขามาดูบอกโอ้ข้าวพี่ลุงปีนี้แจ๋วเลยเขาบอกมาเดินชม
ครับ ผิดตาไปเลย
ปิดตาเขาบอกปีนี้ไม่ต้องกลัวปีนี้จากเลยเขาว่า
อืมครับ
แล้วหนึ่งอย่างถ้าข้าวมันสมบูรณ์เนี่ย
ครับ
ไอ้โรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่อยากมารบกวนเพราะเหมือนคนเราอะแหละถ้าร่างกายสมบูรณ์ก็ภูมิต้านทานมันดีโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ค่อยมี
อำเภอหนองเสือ
หมู่ที่5ตำบลหนองสว่างอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี เกษตรกรสมาชิกเขาเอาไปใส่อะ
อ่า
เอาไปใส่ไอ้ตะไคร้ตะเคยเนี่ย
อ่าเขาก็แตกโอ้โห
ดินมันดีหมดตะไคร้นี่ต้นโอ้โห
แตกกอบำเลย
อย่าลืมนะ ตะไคร้นี่ถ้าเราใส่แล้วต้นมันอวบมันโตมันเนี่ยน้ำหนักมันก็ดี น้ำหนักมันดีมันก็เวลาเพราะตะไคร้มันต้องขายเป็นกิโล
อ๋อ เป็นกิโล
เอาไปกิโล ถ้าโลละ5 บาทมันก็ตันละ5,000
อ่า
ธรรมดาเคยกอเคยได้10 โลเนี่ยกอสมมุติได้10 โลมันจะได้ถึง15 โล
ดินก็
ตอนนี้ของค่ายแล้วผมใส่ไปทั้งหมดนี่มัน ใส่มีคอมไปทั้งหมดผม10 ลูกเอง10 กระสอบ
10 กระสอบ
10 กระสอบเนี่ยใส่ไปนี่ตลอดไปเนี่ยใส่
ไม่10 กระสอบนี้ผสมปุ๋ยไปปะ
ก็ปุ๋ยก็หว่านไปด้วย
อ๋อก็คือผสมกันไปแล้วสองบวกหนึ่งเงี้ยนะ
ผสมหว่าน นั่นแหละผสมไป
แล้วใช้ปุ๋ยน้อยลงกว่าเดิมเยอะดิ
ผมใส่ ก็มันก็ปริมาณก็ลดลงพวกแอบมาดูกันนี่สองผมเข้ามาดูกันเรื่อยมันจะมาซื้อเขาปลูกกัน
เหรอ
นี่มันสั่งเขาปลูกไว้แล้วตั้ง2-3 เฟียนแล้ว
เนี่ยนะ
ครับ
เออเอา
เนี่ยเกี่ยวถ้าดินดีอย่างเงี้ยมันจะแตกถึงประมาณ10 ต้นอ่ะ10 รวงอ่ะ จากต้นเดียวอ่ะเป็น10 รวงอ่ะ ระดับนี้ก็อยู่ไร่หนึ่งก็อยู่ระดับ95 ถังถึงเฟียน ถึง1,000 กิโล ไหนดีเราก็ต้องบอกดีนะไอ้ผลิตภัณฑ์ไม่ว่าอะไรไม่ว่าปุ๋ยจะเป็นของใครก็ช่าง แต่ใช้แล้วมันผิดหูผิดตามดีขึ้นมาเราก็ต้องช่วยกัน
มันจะได้บอกคนอื่นเขาจะได้
มันก็เป็นอะไรเป็นกุศลกับเกษตรกรด้วยกันนะไม่ใช่อะไร